ทะลุมิติเกิดใหม่ในโลกผู้พิทักษ์วิญญาณ ตอนที่ สามสิบเก้า ตอนที่ สี่สิบ
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์โดเนท ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ขอบคุณมากนะขอรับ
ลีเวย ตอนนี้หมดเวลาของแกแล้ว บ้าน่าไอ้เจ้าเด็กนี่รู้จักแม้กระทั่งชื่อของฉัน แถมเขายังสามารถเรียกนกฟินิกซ์ระดับเก้าออกมาได้อีก แต่ว่านี่มันเรื่องอะไรกัน เขาเป็นเพียงแค่ผู้พิทักษ์วิญญาณระดับสองเองไม่ใช่หรอ แก แกรู้จักชื่อของฉันได้ยังไง นี่แกเป็นใครกันแน่ <laughs> เรื่องนั้นแกไม่จำเป็นต้องรู้ ไม่ ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก ทักษะอัญเชิญราชาอันเดต โอ้โห เอาจริงแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นก็มาดูกัน ว่าเพลิงไฟของฟินิกซ์ระดับเก้ามันจะแข็งแกร่งรุนแรงสักขนาดไหน ถึงเวลาที่แกจะไปลงนรกได้แล้ว อ้า อ้า ไม่นะ ไม่นะ ท่านนกฟินิกซ์ได้โปรด ได้โปรด เอ้า นี่มันโดนไฟคลอกตายง่ายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเขาหนีไปไหนแล้ว หืม และนั่นมันคืออะไรกัน แหวนเก็บของ ว้าว กลับกลายเป็นว่าเป็นแหวนเก็บของของเจ้าหมอนั่น มาดูกันหน่อยสิ ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่บ้าง ดูเหมือนระยะเวลาคงอยู่ของนกฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์นี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว เราควรจะรีบออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็เผามิตินี่ให้สิ้นซากไปเลยซะ ในเมื่อไม่รู้ว่าจะออกทางไหน ถ้าอย่างนั้นก็แค่เปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ว้าวว้าว ทุกคนดูนั่น อาจารย์ลีคะ นั่น นั่นมันคืออะไร นั่น นั่นมัน เขา เย่หลิง แก้วดากอน ไปช่วยรับเย่หลิงเดี๋ยวนี้ เหยี่ยวเพลิง ปกป้องพวกเขาเอาไว้ เผาพวกมันให้หมด เย่หลิง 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 นี่นาย นายเป็นยังไงบ้าง รู้หรือเปล่าว่าทำให้ฉันกังวลเกือบตายเลยนะเนี่ย เออ อาจารย์จิงเย่ครับ ผมสบายดีครับ ฮ่า ฉันก็ตกใจแทบแย่ ถ้าหากว่านายเป็นอะไรไป อาจารย์หงซิ่วของนายจะต้องมาตามฆ่าฉันแน่ๆ ทุกคนดูนั่นสิ ดูเหมือนว่าตอนนี้สัตว์ประหลาดจะล่าถอยไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่าการกลับมาของเย่หลิง จะทำให้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ล่าถอยกันหมด ทหารแห่งเมืองแบ็คร็อกทุกคน ฟังคำสั่งของฉันเดี๋ยวนี้ รีบไปตามฆ่าพวกสัตว์ประหลาดเหล่านั้นให้หมด อย่าปล่อยให้มันหนีรอดไปได้ รับทราบครับ รับทราบครับ อาจารย์หลีคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกสัตว์ประหลาดต่างๆจะเหลือน้อยลงมากแล้ว ทำไมพวกเราถึงไม่พาเย่หลิงกลับกันก่อนล่ะคะ อืม พวกเราควรจะพาเย่หลิงกลับไปก่อน เย่หลิง นายถูกจับไปที่ไหน เรื่องมันยาวครับ ผมถูกลิทอันเดดที่ชื่อว่าลีเวย มันจับผมเข้าไปอยู่ในมิติความมืดอะไรของมันสักอย่างครับ ว่าอะไรนะ ไอ้เจ้าลีเวยนั่นมันชั่วร้ายและแข็งแกร่งมาก มันเป็นคนที่อยู่ในระดับแปดเลยนะ นี่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก ที่นายสามารถหนีออกมาจากเงื้อมมือของมันได้ เอาล่ะ ในเมื่อเธอสามารถกลับมาได้ก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ไปตรวจร่างกายดูให้เรียบร้อย ดูสิว่าร่างกายของเธอบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า ดูเหมือนว่าองค์กรภัยพิบัติแห่งความชั่วร้าย พวกมันจะอยู่เบื้องหลังการรุกรานของสัตว์ประหลาดในครั้งนี้สินะ เย่หลิง นายโชคดีมากเลยนะ ที่สามารถรอดพ้นมาจากเงื้อมมือของลิชระดับแปดได้ ใช่แล้วล่ะ เย่หลิง นายนี่ช่างสุดยอดมากเลยจริงๆ ฉันก็ไม่ได้สุดยอดอะไรหรอก อันที่จริงแล้ว ฉันคิดว่าฉันก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ เอาล่ะทุกคน อย่ารบกวนเขาได้แล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยให้เย่หลิงพักผ่อนสักก่อน นอกจากนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ฉันจะต้องรายงานเรื่องทั้งหมดนี้ให้ทางมหาลัยทราบ ถ้าอย่างนั้น พวกเรากลับก่อนนะเย่หลิง พักผ่อนให้เต็มที่ล่ะ ครับครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ ลาก่อนครับ ไปกันหมดสักที ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในวงแหวนจัดเก็บนี้บ้าง หินผลึกวิญญาณ เกล็ดมังกร ดวงตาวิญญาณ โอ้โห ไม่คาดคิดเลยว่าตาเฒ่านั่นมันจะรวบรวมสิ่งดีๆมากมายขนาดนี้ ของทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุวิวัฒนาการระดับสูงทั้งนั้น ด้วยวัสดุพวกนี้ ทั้งซูโหยและก็เฟิงจิว พวกเขาคงจะสามารถทะลวงผ่านระดับได้ในคราวเดียว ที่ตั้งของเมืองแห่งภัยพิบัติแห่งความมืด ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ ลีเวยล้มเหลวในการโจมตีเมืองแบล็กร็อกอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วขอรับองค์ราชา ไม่ใช่เพียงแค่นั้น พวกเรายังไม่พบร่องรอยต่างๆของร่างของลีเวยเลยครับ อะไรกัน ลีเวยตายแล้วอย่างนั้นเหรอ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อพิจารณาจากข้อมูลทุกอย่างที่พวกเราได้รับมา คาดว่าลีเวยน่าจะถูกนกฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ฆ่าตายขอรับ ลีเวยเขาเป็นสหายของข้ามานับร้อยปี นี่เขาต้องมาตายเพราะเหตุการณ์นี้อย่างนั้นเหรอ ช่างน่าเจ็บแค้นจริงๆ ฉันเคยตักเตือนเขามาโดยตลอด ว่าอย่าไปยั่วยุกับนกฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นอันขาด แต่เขาก็ไม่เคยฟังคำเตือนของฉันเลย ยังมีอีกเรื่องหนึ่งขอรับองค์ราชัน พวกเสื้อคลุมทมิฬได้พาผู้ชายคนหนึ่งมาพบกับท่าน ตอนนี้เขารออยู่ที่หน้าห้องโถงแล้วขอรับ หืม คนหนุ่มผู้ชายอย่างนั้นเหรอ ได้ พาเขาเข้ามาสิ รับทราบขอรับ จงจำเอาไว้ด้วย เมื่ออยู่ต่อหน้าท่านผู้นำของพวกเรา อย่าพูดอะไรไร้สาระออกมาเด็ดขาด เออ เออ ท่านหัวหน้าขอรับ ชายหนุ่มคนนี้เป็นลูกชายของหัวหน้าตระกูลหลิวในเมืองเทียนหุยที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้ขอรับ เขาต้องการที่จะเข้าร่วมองค์กรภัยพิบัติแห่งความมืดของพวกเรา หลิววู อดีตนายน้อยแห่งตระกูลหลิว ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์กรภัยพิบัติแห่งความมืดของพวกเรา ขอบคุณมากครับหัวหน้า ขอบคุณมากครับ ผมหลิววู อย่างไรก็ตาม อืม ทุกคนที่เข้าร่วมองค์กรภัยพิบัติแห่งความมืดของพวกเรา ทุกคนนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย นี่มันอะไรกัน รราคาที่ต้องจ่ายอย่างนั้นเหรอ อ้า อ้า เจ้าไม่ต้องกังวลอะไรไปมากหรอก ราคาที่ต้องจ่ายนี้จะไม่ทำอะไรเจ้า ถ้าหากว่าเจ้ายังภักดีต่อองค์กรของพวกเรา เพียงแค่เจ้าไม่ทรยศ เจ้าก็จะได้รับความแข็งแกร่งไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าหากว่าเจ้าทรยศองค์กรของพวกเรา เจ้าจะได้รับความเจ็บปวดอย่างทุกข์ทรมาน จนเจ้าไม่สามารถจะจินตนาการได้ ตัดมาที่ห้องพักของเย่หลิง ว้าวว้าวว้าว นี่มันมีของดีเยอะแยะจริงๆเลยนะเนี่ย
แหวนช่วยชีวิตใช้งานได้เฉพาะ โฮสต์ เมื่อได้รับการโจมตีที่ร้ายแรง เจ้าของแหวนสามารถใช้แหวนนี้เพื่อต้านทานการโจมตีที่รุนแรงได้ ไม่ว่าการโจมตีใดๆ ก็สามารถต้านทานได้ทั้งสิ้น ระยะเวลาในการ cooldown หนึ่งเดือน
ถึงแม้ว่าจะใช้ได้แค่เดือนละครั้ง แต่มันก็สามารถรับประกันได้ว่าชีวิตของเรานั้นปลอดภัยมากขึ้นแล้วล่ะ อืม การ์ดนี่ นี่มันคือการ์ดแปลงร่างอย่างนั้นเหรอ
การแปลงร่างสามารถเปลี่ยนร่างของเป้าหมายที่กำหนดให้กลายเป็นร่างของมนุษย์ได้ หลังจากเปลี่ยนร่างเสร็จสิ้น คุณจะสามารถสลับไปมาระหว่างดั้งเดิมและร่างมนุษย์ได้อย่างอิสระ หมายเหตุ การแปลงร่างไม่สามารถใช้งานกับเป้าหมายอื่นอีกหลังจากที่เปิดใช้งานแล้ว รูปร่างจะคงที่และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป
เฟิงจิว มานี่หน่อยสิ ทำไม มีอะไรหรอ เฟิงจิว เธออยากมีร่างกายเหมือนกับมนุษย์ไหม อยากจะมีร่างกายเหมือนกับฉันหรือว่าเสี่ยวโหยวหรือเปล่า พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง เป็นไปได้ไหมว่า นายสามารถแปลงร่างของฉันให้กลายเป็นมนุษย์ได้ <laughs> ใช่แล้ว ฉันสามารถทำให้เธอกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ ว้าว เยี่ยมเลย แต่ถ้าหากว่าฉันกลายร่างเป็นมนุษย์แล้ว ฉันสามารถกลับมาเป็นร่างฟินิกซ์แบบนี้ได้อีกหรือเปล่า ถ้าฉันเป็นร่างมนุษย์ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่สามารถปกป้องชีวิตของเธอได้หรอกนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลไป การเปลี่ยนร่างนี้นะ มันก็เปลี่ยนได้ไปมานั่นแหละ เธอยังสามารถเปลี่ยนกลับเป็นรูปลักษณ์ปัจจุบันของเธอได้ จริงเหรอจริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นช่วยแปลงร่างให้ฉันหน่อย เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะ ฉันจะเริ่มทำการเปลี่ยนร่างให้เธอเดี๋ยวนี้แหละ ผมจะรีบแปลให้วันละสองตอนสองตอนนะขอรับ ถ้าหากว่าคลิปหายไปก็ไม่ต้องห่วง แปลว่ามันมันหายไปแล้วนะครับ <laughs>
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์โดเนท ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ขอบคุณมากนะขอรับ